Hello สวัสดีค่ะ Hello everyone, this is Thai papaya salad with prawn. But I don't I did not have papaya. I have um I don't know what they call English. I need to ask my husband. And I put in carrot and chili, garlic and chin paste. Okay, let's go eat. Hungry, come on. Mmm, nice. Mm. อืม อร่อยค่ะ เคียว เผ็ดแล้วค่ะ ไม่มีใครส่ง paper towel มาให้แบบสาวพี่เจย พี่เจยบอก paper towel paper towel นะคะ อร่อยมากค่ะ Yummy and spicy. อืม Yummy.
This is my dinner tonight. No more, no more rice. So just papaya salad with prawn. That's it. Mm.
Yeah. Korabati.
Hmm?
That vegetable's called korabati.
The vegetable I make is kolabati. Kolabati?
Yeah.
They call kolabati. พี่หมูบอกว่าโคลาบาตี้นะอืม If some people want to try uh, lose weight or diet, just come to Thai papaya salad. ลดนำ้หนักได้ดีมากนะคะ จากเจี๊ยบนำ้หนักอยู่ ห้าสิบสาม กิโล เจี๊ยบก็กินแบบสลัดอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้เหลือมา สี่สิบแปด กิโลนะคะ นำ้หนัก นี่นะคะ นี่
It's gone up, yeah.
นี่นะคะ ที่เจี๊ยบซื้อมาทำส้มตำนะคะ อร่อยมากนะคะ เจี๊ยบจะบอกว่า crunchy มากกว่า papaya อีกนะคะ กรอบ ไม่ต้องไม่ต้องแช่น้ำเย็น ไม่ต้องน็อกน้ำเย็นนะคะ กรอบมากๆ รับรอง confirm ค่ะอืมเดี๋ยวได้จะกินอ่ะ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ Healthy food นะคะ Only salad, no any protein. อืม แซ่บ อร่อยมาก เมื่อกี้นอนงงๆอยู่ หน้ามืดเวียนหัว หายเลยค่ะ ตอนนี้น้ำหนักเจี๊ยบก็ลดแล้วนะคะ เหลือ สี่สิบแปด แล้ว จาก ห้าสิบสาม ตอนเย็นเจี๊ยบจะไม่กินข้าวนะคะ เจี๊ยบจะไม่กินข้าวเย็น จะกินพวกสลัดกับผลไม้ แต่ตอนเช้าจะกินข้าว ตอนเช้ากับตอนเที่ยงจะกินข้าวนะคะ เผ็ดแล้ว เอาเลยนะคะ พริกแห้ง พริกแห้งออกฤทธิ์ อืม อืม แครอทมีประโยชน์นะคะ ผิวพรรณสดใส หมดจาน อร่อยค่ะ อืม จะบอกว่า มะเขือที่ซื้อมา กินแล้วมันเหนียว กัดไม่เข้าเลยนะคะ มันเหนียวมาก มันเหนียวแบบ มันไม่กรอบอะมันไม่กรอบเหมือนอยู่เมืองไทยนะคะ มันไม่กรอบ อยู่ที่นี่มันบอกว่าสีมันสวยดีนะคะ สีมันสวยมันสด มันมันมองแล้วมันน่าซื้อแล้วก็ น่ากินอะ แต่พอเจี๊ยบกัดเข้าไปใช่ไหมคะ มันเหนียวมาก เจี๊ยบกัดดึงแม่งยังไม่อยากจะขาดเลยนะคะเนี่ยสุดยอด ค่ะอย่างนั้นเจี๊ยบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Love สิบแปดด้วยนะคะ ช่องเจี๊ยบนะคะ ยังเป็นช่องใหม่น้องใหม่อยู่นะคะ ยังไงเจี๊ยบก็ฝากติดตามคลิปวิดีโอ ของเจี๊ยบด้วยนะคะ เจี๊ยบจะค่อยๆทำแล้วก็จะเริ่มแบบหาอาหารอร่อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชิมนะคะ เท่าที่เจี๊ยบทำได้นะคะ ไม่ force ตัวเองให้แบบ push push upload วิดีโอ too much นะคะ ก็จะบอกว่า อาทิตย์หนึ่งสัก สองสาม คลิปนะคะ อืม ก็ เดี๋ยว ก่อนไปแล้วก็กินน้ำ อืม เจ๊ก็ยังเป็นน้องใหม่ทำ YouTube ทำช่อง YouTube นะคะ ก็เคยทำช่อง YouTube มาแล้ว หลายช่องนะคะ ผ่านมั่งไม่ผ่านมั่ง มีปัญหามั่งนะคะ แต่ช่องนี้ก็หวังว่ามันคงจะ ไปฉลุยนะคะ ถึงไม่ต้องแบบว่าและไม่ต้องมี ยอดวิวมากก็ขอให้แบบไปเรื่อยๆเนาะ ขอให้มีคนแค่มีคนดูอะ อืม แล้วก็ อาทิตย์หน้าเจี๊ยบอยากลองกิน octopus นะคะ อยากลองกิน อ่าย่างหนวดปลาหมึกกับน้ำจิ้ม อ่าแซ่บๆเผ็ดๆนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะ ให้พี่หมูพาไป seafood market นะคะ ว่าจะได้ว่าเจี๊ยบจะได้ octopus ตัวใหญ่ๆมาหรือเปล่า หรือว่าจะได้ baby octopus มานะคะ ยังไงฝากติดตามคลิปอาทิตย์หน้า next week ด้วยนะคะ ว่าเจี๊ยบจะได้กิน octopus หรือเปล่านะคะ Okay, today thank you very much. See you next video. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Ciao ciao bambino bye bye ไปก่อนนะคะ Oops.